ท่านผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการเป็นช่วงที่ติดค้างต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นช่วงของคุณวรรณสิงห์ที่ได้พาผู้โชคดีของเรานะครับไปรับของขวัญปีใหม่ที่ติดค้างกันมาโดยพาไปเรียนรู้โลกแห่งจิตเวชครับไปชมกันต่อเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับฟาริผู้ชนะของเราที่ได้รับของขวัญปีใหม่จากผม ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาพร้อมกับผมและชิงชิงเพื่อนของเธอ เพื่อเรียนรู้แง่มุมต่างๆที่เกี่ยวกับอาการทางจิต ผ่านทางมุมมองในกระบวนการรักษาของจิตแพทย์และการทำความเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์ สำหรับบทสำรวจในวันนี้จะเป็นการมองโลกแห่งจิต ผ่านทางอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งก็คือมุมมองของผู้ป่วย โดยฟาริและชิงชิงจะต้องสวมบทบาทเป็นผู้ช่วยผู้ดูแลผู้ป่วย ทำงานเป็นผู้ดูแลจริงๆและใช้ชีวิตร่วมกับผู้ป่วยเป็นเวลาหนึ่งวันเต็มๆเริ่มตั้งแต่ผู้ป่วยตื่นเช้ายันเข้านอน โดยมีจุดประสงค์ที่จะพยายามเข้าใจให้ได้มากที่สุด ว่าความรู้สึกและประสบการณ์ในการอาศัยอยู่ในโลกที่อยู่ตรงกลางระหว่างความจริงและความฝันนั้น มันเป็นเช่นไร พวกเรานะครับก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลศรีธัญญาตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่ครึ่งนะครับเพื่อที่จะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่ผู้ป่วยจะตื่นตอนเวลาตีห้าครึ่ง และสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเปลี่ยนชุดครับเป็นชุดเครื่องแบบของผู้ช่วยผู้ดูแลผู้ป่วย สำหรับตึกผู้ป่วยที่ฟาริและชิงชิงมาทำงานกันในวันนี้นะครับก็คือตึกหญิงแปด ซึ่งเป็นตึกสำหรับผู้ป่วยสามัญที่อาการดีแล้วควบคุมตนเองได้ ซึ่งต่างจากตึกหญิงสิบที่เราไปสำรวจกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นที่อยู่ของผู้ป่วยอาการหนักแรกรับ ซึ่งที่ตึกหญิงแปดนี่นะครับสภาพความเป็นอยู่ก็ดีกว่ามีผู้ป่วยไม่มากไม่หนาแน่น บางคนก็อยู่มาหลายปีแล้วหรือบางคนก็อยู่มาแค่ไม่กี่วัน ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีพฤติกรรมเรียบร้อย มองเผินๆนะครับก็เหมือนกับคนปกติทั่วไป สามารถสื่อสารพูดคุยได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งก็คงเหมาะกับมือใหม่อย่างฟาริและชิงชิง ที่มาที่นี่ด้วยจุดประสงค์หลักก็คือการเรียนรู้
แล้วเราก็จะมีมอบหมายคนไข้ให้นะคะ ของหนูสองท่านเนี่ยก็จะได้
อืม ค่ะ
นะคะ
ของฟ้าค่ะยี่สิบสอง
ค่ะอันนี้จะจะมอบแฟ้มอันเนี้ยนะคะสมมติว่าอันเนี้ยให้คนไข้ชื่อนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ของ ของน้อง คุณ
ชิงชิง
น้องจริงๆก็จะได้อ่า
ค่ะ
นะคะค่ะได้ไข้
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะงั้นเดี๋ยวเราแปดโมง เจอกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยเคสที่ทั้งคู่ได้รับมาดูแลในวันนี้นะครับเป็นผู้ป่วยมีอาการจิตเภทหรือว่าชื่อในภาษาอังกฤษก็คือโรคสกิโซเฟเนีย ซึ่งเป็นโรคที่ก่อให้เกิดความผิดปกติในความคิดความรู้สึกและพฤติกรรม เป็นโรคที่มีอาการหลากหลายอาทิเช่นเห็นภาพหลอนหูแว่วเข้ากับผู้อื่นไม่ได้ หรือแม้กระทั่งมีความคิดฆ่าตัวตาย ซึ่งในผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีอาการแตกต่างกันไป
แม่มาส่งทิ้งไว้
เรานานยัง
นานแล้ว
กี่เป็นถึงปีไหมคะ
ยังไม่ถึง
แล้วแม่เขาชวนมายังไงทำไมยอมมาหรือ
ยอมมา
แม่เขาพูดกับเราว่าอะไร
ให้มาอยู่นี่ก่อน
เล่าให้พี่ฟังหน่อยดิตอนอยู่แบบที่บ้านอะทำอะไรบ้าง
เล่นเน็ต
เราเล่นเน็ต
เล่น Google เออมี Google มีอะไร ยูทูบ
แต่บางทีพี่ก็แอบรู้สึกแบบอยากเล่นกับเพื่อนอะกับเพื่อนแบบอย่างเงี้ย ไม่อยากเล่นหรอ เล่นปะหรือว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบ
รู้เรื่องบางเรื่อง <laughs> คืออย่างอย่างที่บอกว่าเขาจะพูดวนไปวนมาซึ่งไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นจริงหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาคิดนะ
แต่สื่อสารได้
สื่อสารได้พูดคุยได้ปกติมีอารมณ์ร่วมปกติเข้าใจที่เราพูดเราเข้าใจที่เขาพูดสิ่งที่เขากลั่นกรองว่าเป็นชีวิตบางอย่างที่เขาอาจจะสคิปมันไปเลยโดยอัตโนมัติไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันก็อาจจะป้อนข้อมูลใหม่อัตโนมัติเองเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าการทำงานและพูดคุยในตอนเช้านะครับจะผ่านมาได้อย่างราบรื่น แต่ก็ยังมีระยะห่างที่เห็นได้ชัดระหว่างนางพยาบาลหน้าใหม่ของเราและผู้ป่วย บางคนนะครับพูดกับเราก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือว่าพูดโกหก หรือว่าบางคนไม่ยอมพูดด้วยเลยก็มี ซึ่งก็แน่นอนว่าความเชื่อใจ เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาครับ ในระหว่างที่ทั้งคู่ทำงานกันอยู่นะครับผมก็ได้พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ก็คือมีผู้ป่วยบางคนที่หายดีแล้วมีสติสตางค์ไม่ต่างอะไรกับคนปกติ แต่ว่ายังคงต้องใช้ชีวิตในฐานะผู้ป่วยอยู่หลังรั้วศรีธัญญา เพราะว่าไม่มีที่ให้กลับ บางคนนะครับญาติไม่เอา ก็จ่ายเงินค่ารักษาให้โรงพยาบาลแต่ว่าไม่ยอมเซ็นรับกลับบ้าน หรือว่าบางคน ไม่มีแม้กระทั่งญาติไม่มีบ้านนะครับผมไม่มีที่ให้กลับ ทางโรงพยาบาลก็ต้องรับอุปการะไว้ แล้วก็ให้ทำงานในฐานะพนักงานที่ร้านสหกรณ์ร้านค้าของโรงพยาบาล
ทำไมยังอยู่ที่เนี่ยฮะ
คือว่าไม่มีญาติค่ะ
อ๋อก็เลยทำงานอยู่ที่นี่ต่อ
ค่ะ
แล้วตอนแรกที่เข้ามาที่นี่คืออาการเป็นยังไงครับ
อาการเครียดนอนไม่หลับเห็นภาพหลอน
คือเรามองเห็นอะไรที่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น เยอะแยะ
คือว่า อย่างเช่นเรานอนอยู่
ครับ
เงี้ย เราเห็นสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่บนข้าง ๆ ตัว
ครับ
แล้วเราก็เอามือไปคว้าแล้วมันไม่มีอะไรค่ะ
อืม
บางทีเราก็เห็น เห็นมาแต่ไกลเหมือนว่าเป็นเพื่อนเรา พอเดินสวนกับเราแล้วไม่ใช่
ครับ
อะไรอย่างงี้
อยู่ชีวิตเหมือนผู้ป่วยแบบมีคนควบคุมดูแลตลอดนี่รู้สึกเครียดบ้างไหมครับ
ไม่เครียดค่ะ ก็รู้สึกสบายดีค่ะ
เคยชินแล้ว
ค่ะ รู้สึกดีขึ้นเยอะค่ะ
ตอนมาอยู่แรกๆจากเดิมอยู่คนเดียวมาอยู่ข้างในนี้มีคนดูแลตลอดต้องปรับตัวเยอะไหมครับ
ก็มันไม่เห็นต้องปรับตัวอะไรมันก็รู้สึกอบอุ่นดีอะค่ะ
อ๋อเหมือนเป็นเพื่อนกันงี้ใช่ไหม
ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นกันเองกับเราบางทีก็คุยเล่นหัวเราะกันได้อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค อยู่ที่นี่มานานยังครับ
เอ่อก็พูดได้ว่าประมาณ เจ็ดแปด ปี
โอ้อยู่ตลอดเลยครับไม่ได้
ค่ะอยู่ตลอดเพราะว่าเป็นช่วงที่มีอาการเนี่ยจะเข้ามาที่โรงพยาบาลบ่อยมาก
ตอนแรกเป็นยังไงอะครับ
เออเป็นนอนไม่หลับเครียดแล้วก็เออมีเสียงแว่วเหมือนพูดคนเดียว
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่ใครก็ไม่รู้พูดอยู่ในหูเราตลอด
ใช่ใช่
แล้วมีปฏิกิริยายังไงครับตอนนั้น
ก็มีปฏิกิริยาว่าเราคุมตัวเองไม่ได้แล้วเราเองต้องเอ่อต้องเราเอาเราคุมตัวเองไม่ได้แล้วเราก็ต้องคือไปไปกับเสียงนั้นเลยอ่ะ
ครับ แล้วรักษานานไหมครับกว่าจะหาย
โอ้ยนานค่ะ
ครับผม
เพราะว่าประมาณ สามสี่ เดือน
อ๋อสามสี่เดือนแต่นี่
แต่ว่าถ้าหายเลยนี่ไม่หายนะ
ฮะ ก็ต้องกินยาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ต้องกินยาตลอด ถ้าเกิดว่าวันไหนขาดยาหรือขาดยาช่วงไหนขาดยาเนี่ย
ครับ ครับ
อาการมันจะกลับมาอีก
แล้วพี่อยากออกไปไหมครับหรือว่ารู้สึกโอเคที่นี่แล้ว
ไม่โอเคใครอยากออกไปทำงานข้างนอก
แต่ว่ายังยังไปไม่ได้
จะได้รายได้มากกว่า แต่ว่ายังไม่ได้ยังหางานที่เหมาะไม่ได้
อ๋อครับ
ค่ะ
แต่การเป็นอยู่อะไรก็โอเคใช่ไหมครับพี่อืม
ใช่ค่ะการเป็นอยู่อะไรก็อาการโดยทั่วไปพูดโดยรวมก็พูดได้ว่าดีในระดับหนึ่ง
อืมครับ
สามารถออกมาประกอบอาชีพแล้วก็ทำงานให้เขาได้
ครับ คนหลายๆคนมักจะมีคำพูดติดปากว่าคนบ้าใช่ไหมเราคิดว่าคนบ้าก็เหมือนกันหมดแต่ว่าถ้าเราอยากให้เขาเข้าใจอะไรใหม่เนี่ยเราจะบอกอะไรเขาดีครับ
ใช่ค่ะ อยากให้เขาเข้าใจว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งอะ อยากให้รู้ว่าเขามีปัญหานะที่เขาเป็นอย่างงี้
ครับ
เขาสามารถรักษาได้สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้
ครับ ครับ
อยากให้มองเขาว่าไม่ใช่ภาระ
ครับ
อยากให้เข้าใจเขาว่าเขามีปัญหาอะไร โดยเฉพาะครอบครัว อยากให้เขามองเขาลึกๆ บางคน บางครอบครัวเข้าใจว่าเขามีอาการอย่างเงี้ย ประสาทหลอน โดยไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร ก็ส่งเขาเข้ามา เข้ามาแล้วก็ปล่อยปละละเลย
กลับมาที่ฟาริและชิงชิงครับ กิจกรรมในช่วงเช้าต่อมาก็คือการออกกำลังกาย และจากนั้นนะครับก็เข้ากลุ่มแบ่งตามประเภทโรค เพื่อทบทวนการใช้ยา และพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตต่างๆ
วัตถุประสงค์ของการเข้ากลุ่มครั้งนี้เพื่อให้สมาชิกเนี่ยนะคะได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องยานะคะที่เรารับประทานนะคะแล้วก็การจัดการกับอาการข้างเคียงที่เกิดจากยานะคะ รู้สึกยังไงบ้างลองหลอกกันคะกินยารู้สึกไงตอนนี้ใจคอ สบายดี ปรับอารมณ์ตัวเองได้คุมอารมณ์ตัวเองได้ แต่เมื่อกี้เราดูแล้วเนี่ยยามันมีประโยชน์ไหมคะ มีแต่ฤทธิ์ข้างเคียงก็มีไหมคะ มีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครมีอาการข้างเคียงที่ตัวแข็งนะคะ ก็แนะนำว่าให้บอกหมอนะคะเพื่อปรับอ่า อ่านะคะปรับเองได้ไหมคะ ไม่ได้
มาตอนนี้นะครับเราก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับถึงการแบ่งบทบาทของการรักษาด้วยยาและการเยียวยาจิตใจ โดยการพูดคุยถึงปัญหานั้นนะครับ เป็นกระบวนการในระยะยาวที่จะทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ในขณะที่การกินยาคือการปรับสารเคมีในสมอง ให้มีสภาพพร้อมสำหรับการสื่อสารเพื่อการเยียวยาจิตใจ ในตอนบ่ายนะครับมีการรวมกลุ่มกับผู้ป่วยจากตึกอื่นรวมถึงผู้ป่วยชายเพื่อทำกิจกรรมสันทนาการร่วมกัน
มาอยู่นี่ได้ไงครับตอนแรก
ก็คราวที่แล้วแฟนบอกว่าจะไปทานข้าวหน้าท่าน้ำนนท์
ครับ
แล้วพอมาถึงหน้าโรงพยาบาลศรีอยุธยาเลี้ยวซ้ายแวบเข้ามาเลย
อยู่ดีจับมาส่งเลย
จับส่งโรงพยาบาลเลย
อ้าวแล้วเราไปทำอะไรเขาฮะ
กินเบียร์ครับ
กินเบียร์แล้ว แล้วยังไงต่อ
เกิดอาละวาด
แล้วรู้สึกยังไงตอนแรกเข้ามาอยู่
โดนอีกแล้วไง
เคยมาอยู่แล้ว
เคยมาอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วอยู่ไปอยู่มารู้สึกยังไงบ้าง คือจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมแค่เมาแล้วอาละวาดใช่ไหม
ถูกต้อง
กลับมาที่หญิงแปดนะครับ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากที่อยู่ร่วมกันมาค่อนวัน ตอนนี้ผู้ป่วยเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเมื่ออยู่กับพวกเรา มีการพูดคุยหยอกล้อกัน จากเดิมที่ฝั่งหนึ่งเป็นคนไข้ กับอีกฝ่ายเป็นคนนอก ตอนนี้กำแพงที่กั้นเราไว้เริ่มเตี้ยลงเตี้ยลง และมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกับคำว่ามิตรภาพ เริ่มเข้ามาแทนที่ และฟารีเองนะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งที่ตรงกับความสนใจที่เธอเองมีมาก่อนหน้านี้ กับคำถามที่ว่า จะเป็นอย่างไร หากคนเราใช้ชีวิตอยู่ โดยเส้นแบ่งระหว่างจินตนาการและความเป็นจริงนั้นเป็นสิ่งที่เลือนลางเสียเหลือเกิน
แล้วภาพหลอนนะพี่เห็นเป็นยังไงอะ
เหมือนกับเจอเรื่องแล้วรักๆใคร่ๆง่ายได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความรักกับคนนู้นคนนี้ให้วุ่นไปหมดเลย
มันง่ายๆอ๋อเหรอคะแบบเจอใครก็ชอบ
ค่ะแล้วเขาก็ชอบเราด้วย
ก็รัก แล้วเห็นความ ความพึงพอใจของคนที่เราจินตนาการขึ้นมาปะ
ก็มีค่ะ
สองคนนั้นก็คือเห็นหน้าความรู้สึกความรู้สึกว่าเขา
แต่เห็น ไม่ค่อยอยากเห็นภาพหลอนแบบนี้เท่าไรไอ้ไอ้เรื่องที่มีรักหลายครั้งอะค่ะ เพราะว่าสงสารว่าคนเขาก็กลัวว่าเราจะไม่ยอมอยู่ด้วยไปมัวแต่อยากไปอยู่กับคนอื่นๆน่ะค่ะ
อืม ทุกอย่างที่เขา พูดขึ้นมาให้ฟ้าฟังอ่ะ มันเป็นเรื่องของจินตนาการเขาหมดเลยคือไม่มีคนเหล่านั้นและเขาก็รู้ด้วยว่าผู้ชายเหล่านั้นเป็นคนในจินตนาการเขาซึ่งเขาก็มีความสุขไหมมีความสุขกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาคือผู้ป่วยมีความไม่จริงในเรื่องจินตนาการที่เกิดขึ้นและสร้างขึ้นมาแต่เราเข้าใจความจริงที่เกิดขึ้นกับเขาอะ
บรรยากาศในช่วงเย็นนะครับเป็นบรรยากาศแห่งความผ่อนคลาย ทั้งสำหรับผู้ป่วยและสำหรับสองสาวของเรา จนกระทั่งถึงเวลาสองทุ่มนะครับเวลาเข้านอนของผู้ป่วย ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องบอกลากัน
ขอให้ สิ่งที่คิดสมความปรารถนาขอให้มีความสุข ทำอะไร
เฮ้ยทำไมมาอวยพรพี่
ทำอะไรขอให้ใช้สตินะคะ
โอเค ขอได้กลับบ้านเร็วๆใช่ไหมใช่ไหมอยากได้อันนี้ใช่ไหมโอเค
ขอขอให้ ขอบคุณค่ะ
ดีแน่
ตึกหญิงแปดเป็นที่ที่ให้อะไรกับพวกเราหลายอย่าง ทั้งมิตรภาพ ประสบการณ์ และมุมมอง ที่ลดการแบ่งแยก ตัดสินสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ แม้ว่าสิ่งที่ผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ เห็นและได้ยิน จะไม่มีอยู่ในโลกที่เราเรียกว่าความเป็นจริง แต่ว่ามันจะต่างอะไรกันเล่า กับกำแพงที่พวกเราจินตนาการขึ้นมาในหัว ความแตกต่างที่เราสมมติขึ้น ที่เรายึดถือจนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่หากเราตระหนักได้ว่ากำแพงนั้นก็เช่นกัน เป็นความป่วยที่พวกเราทุกคนมี เป็นภาพหลอนที่พวกเราช่วยกันสร้างขึ้น เราก็จะได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วในความเป็นคน พวกเราไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย
ได้ชมกันไปหมดแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงมีความรู้สึกที่แตกต่างจากความรู้สึกเดิมนะครับทัศนคติที่มีต่อผู้คนที่เราไปเรียกเขาว่าคนบ้าจริงๆแล้วก็คือผู้ป่วยจิตเวชที่น่าสงสารและต้องการการดูแลการเอาใจใส่อย่างมากมายทีเดียวนะครับคืนนี้เจาะใจลาไปก่อนพบกันใหม่พฤหัสหน้าครับสวัสดีครับ